คุณพี่จินตหรา พูนลาภควงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่นะครับผมอ่ะแล้วก็ หลุดจากวงในครับ วันปล่อยเพลงคู่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับคุณพี่จินตหรา พูนลาภคือวันไหนเดี๋ยวบ่าวโจ้ดีไซน์จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับฝาก FC ของคุณพี่จินตหรา พูนลาภ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับผมอ่ะหลังจากที่เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ เราก็ได้รู้ชื่อเพลงกันแล้วว่า เพลงคู่ featuring เพลงแรกเนี่ยของคุณพี่จินตหรา พูนลาภกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชื่อว่าเพลงสร้างบอสมน้องหักนะครับผมแล้วก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลาย ๆสำนักนะครับว่า รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับที่ได้มีผลงานเพลงคู่ featuring ระหว่างคุณพี่จินตหรา พูนลาภกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งก็เผยประมาณว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับเพลงหมอลำเป็นคล้ายๆกับกลอนลำหรือเป็นเพลงหมอลำประมาณนี้บ่าวโจ้ดีไซน์เชื่อว่าเข้าทางอุ๋งอิ๋งแล้วก็เข้าทางคุณพี่จินตหราแน่นอน เชื่อว่าเพลงนี้จะต้องเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ไพเราะ ติดหูแล้วก็เป็นกระแสมากที่สุดอีกหนึ่งเพลงแน่นอนนะซึ่งเพลงนี้นะครับซางบอสมนองฮัก เป็นเพลงจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นักแต่งเพลงชื่อดังที่สุดในพศนี้นะครับผมที่แต่งเพลงให้กับศิลปินมากมายเลยนะครับ และก่อนหน้านี้เนาะอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ก็เคยได้แต่งเพลงให้น้องอิงเพชรบ้านแพงหนึ่งเพลงนั่นก็คือเอิ้นฮักนางเอกหน่อยครับพี่น้องตอนนี้ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ขออนุญาตอัปเดตแบบ real time เลยนะ เอิ้นฮักนางเอกน้อย ตอนนี้ยอดวิวทะยานขึ้นสู่ 14 ล้านวิวแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าช่องของสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอยู่ที่ 13 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ ปล่อยออกมา 2 เดือนเนาะ นี่นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งบทเพลงที่อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์กำลังแต่งเสร็จแล้วนะครับ ที่กำลังจะ ทำเพลงแล้วก็ปล่อยออกมาเร็วๆนี้นะครับ ก็คือเป็นเพลงคู่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับคุณพี่จินตหรา พูนลาภโอ้โห ตื่นเต้นไว้รอแล้วครับ เชื่อว่าแฟนคลับ FC เนี่ยตื่นเต้นแล้วก็รอคอยการปล่อยเพลงนี้ออกมาเนาะล่าสุดนะครับคุณพี่จินตหรา พูนลาภก็ได้โพสต์เมื่อไม่ถึง1ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ บอกว่าสร้างบสมน้องฮักจินตหรา พูนลาภควงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแฮชแท็กไหว้ศาลแม่ฮันนี่ถ่าย MV ด้วยโอ้โห เพลงนี้ต้องขลังมากแน่ๆเลยอะมีควงไปไหว้ที่ศาลแม่ฮันนี่แล้วก็น่าจะไปถ่าย MV ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานด้วยที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วคุณพี่จินตหรา พูนลาภก็ได้โพสต์อีกหนึ่งโพสต์นะครับ บอกว่าสร้างบอสมน้องฮัก จินตหราปะทะอุ๋งอิ๋ง 21 กุมภาพันธ์นี้ 2567 นี้นะครับผมน่าจะปล่อยวันนี้เนาะโอ้โห นี่เป็นโพสต์นี้ครับFC แฟนคลับเตรียมเฮนะครับ 21 นะครับ รอเลยนะครับผมรอกดไลค์กดแชร์ แล้วก็รอปั่นยอดวิวช่วยคุณพี่จินตหราแล้วก็ช่วยน้องอุ๋งอิ๋ง ผมเชื่อว่ามวลแฟนคลับ FC มหาศาลของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ฐานแฟนคลับของคุณพี่จินตหราที่แบบสะสมมาหลายสิบปีเนี่ย เชื่อว่าเพลงนี้จะต้องเป็นเพลงที่โด่งดังที่สุดในพศนี้แน่นอนครับอ่ะพศนี้ก็คือ 2567 นะ เป็นเพลงแรกของอุ๋งอิ๋งเลยนะ เป็นเพลงแรกของอุ๋งอิ๋งในปีนี้นะครับผมเชื่อว่าจะต้องโด่งดังเป็นพลุแตกแน่นอนอ่ะมาพูดถึงผลงานกันหน่อยดีกว่าครับผมผลงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ผ่านมาตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับ เพลงแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเพลง cover ต้นฉบับของพี่สุสายใยนะครับ คือเพลงกอดเขาอุ่นบ่อแล้วก็เพลงที่2นะครับเป็นเพลงประจำตัวของน้องเลยนะครับ เป็นเพลงแรกในชีวิตน้องเลยนะ ก็คือเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ตอนนี้ก็เกือบ 30 ล้านวิวแล้วนะครับผม เพลงที่3นะครับคือเพลงเลือกเขาสาอ้ายนะครับ แล้วก็เพลงที่ 4 คือเพลงจบแบบบอเท่เป็นเพลง cover นะครับ ต้นฉบับคือบอสโจยมนินทร์นะครับผม แล้วก็เพลงต่อมานะครับนึ่งข้าวให้พอแน่หนึ่งข้าวให้พอแน่เนาะเป็นเพลงคู่เพลงแรกเป็นเพลง featuring ระหว่างบอสโจยมนินทร์แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็เพลงต่อมาน้ำตาอีหลาน้อยนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงจากปลายปากกาของบอสโจยมนินทร์เองเลยนะครับ ที่ได้แต่งให้กับลูกสาวก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เพลงนี้ก็ไพเราะติดหูมากๆต่อมานะครับผมก็คือเพลงนางฟ้านาห้านครับผมนางฟ้านาห้านนี่ก็คือเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงเป็นเพลงประจำตัวของน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งเป็นจังหวะเพลงเร็วนะครับผมก็ได้โยกย้ายกันเวลาอุ๋งอิ๋งเอามาร้องเนี่ยหน้าห้านเนี่ยก็จะม้วนเป็นพิเศษเลยพี่น้องครับเพลงต่อมานะครับผมเอิญหักนางเอกหน่อยนะครับจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กพรหมลินทร์ตอนนี้ก็ยอดวิวทะยานขึ้น 13 ล้านวิวทะยานขึ้นสู่ 14 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกำลังทะยานขึ้นสู่ 14 ล้านวิวนะครับแล้วก็เพลงล่าสุดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเพลง cover นะครับเพลงยืนหนึ่งเมนเขายืนเมาเมนนอนนะครับต้นฉบับคือบอสโจยมนินทร์แล้วก็คุณพี่เพชรสหรัฐนะครับผมอุ๋งอิ๋งก็นำมาร้อง cover เพลงนี้ก็ติดหนึ่งในมาแรงเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแทบทุกเพลงก็คือติดหนึ่งในมาแรงทั้งหมดเลย เกือบทั้งหมดเลย นี่ก็คือเป็นปรากฏการณ์อีกหนึ่งปรากฏการณ์นะครับแล้วก็เชื่อว่าเพลงคู่ระหว่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับคุณพี่จินตหรา พูนลาภเพลงนี้ก็ต้องติดหนึ่งในมาแรงแน่นอนครับผมด้วยกระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ด้วยกระแสของคุณพี่จินตหรา พูนลาภด้วยที่ครองกระแสมาอย่างยาวนานนะครับ และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นศิลปินที่มีกระแสที่สุดในพศนี้เลยนะครับผมอ่ะมาดูระหว่างผลงานเพลงของคุณพี่จินตหรากันหน่อยนะครับผมช่วงนี้ปล่อยผลงานเพลงอะไรออกมาบ้างนะ นี่นะครับก็เข้ามาส่องในช่องของคุณพี่จินตหรา พูนลาภนะครับผมชื่อช่องว่าจินตรา Channel นะครับจินตรา Channel Official นะครับผมเป็นช่อง YouTube เนาะ อ่ะก่อนหน้านี้ก็เห็นปล่อยเพลงอะไรออกมาบ้างเอ่ยมีเพลงคอยอ้ายไหลเรือไฟนะครับเป็นเพลงที่คุณพี่จินตหราร้องนะครับแล้วก็มีเพลงที่ร้อง featuring คู่กับน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะครับก็คือเพลง รอพี่ที่พระธาตุเชิงชุมนะครับผมก็ได้ปล่อยออกมาเมื่อ หลายวันที่แล้วแล้วเนาะโอ้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ไพเราะมากๆแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ติดอกติดใจกับอีกหนึ่งเพลงที่ได้ปล่อยเพลงคู่ระหว่างคุณพี่จินตหรากับน้องเพลงพิมรดาออกมานั่นก็คือเพลงภูมโนรมตรมใจนะครับโอ้โห เป็นปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ทั้งนั้นเลยเนาะเชื่อว่ามีแต่เพลงที่เพราะมากเลยนะผมชอบ ทุกเพลงเลยครับอ่ะนี่นะครับผมแล้วก็มารอผลงานเพลงล่าสุดที่คุณพี่จินตหรา พูนลาภจะร้องคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นก็คือเพลงสร้างบอสมนองหากเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่จะต้องดังแล้วก็ติดหนึ่งในมาแรงแล้วก็ยอดวิวพุ่งกระฉูดแน่นอนครับฟันธงเลยครับผมอ่ะอดใจรอไม่ไหวแล้วน่าจะเป็นวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมรอได้เลยนะครับรอกดไลค์กดแชร์รอปั่นยอดวิวกันได้เลยเนาะสำหรับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ผลักดันศิลปิน2ท่านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่จินตหรา พูนลาภแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับถ้าปล่อยบทเพลงออกมาเมื่อไหร่บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะช่วยกันช่วยแชร์ช่วยดันแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ แล้วก็ปั่นยอดวิวช่วยเต็มที่เลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับ FC หลายๆท่านก็ รอปั่นยอดวิวกันอยู่เนาะอ่ะโอเคครับมาติดตามความเคลื่อนไหวของการถ่าย MV แล้วก็วันปล่อยเพลงออกมาเนาะ เดี๋ยวบ่าวโจ้ดีไซน์จะมาอัปเดตให้ฟังเป็นระยะระยะนะครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ